เจ็ดร้อยสิบ คนเด้อท่านผู้ชมเด้อเด้อลักชัวรี่ไว้นะ
ขึ้นเรือนำเที่ยวนะครับแล้วก็วนไปวนมาแล้วก็มาส่งที่นี่แหละครับ รอบสองสามรอบประมาณสองชั่วโมงก็กลับนะครับหรือว่าไปขึ้นที่สาทรหรือเปล่า
อันนี้ก็
ขึ้นที่ไหนพี่
นักท่องเที่ยว
มามาขึ้นนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่กลับมาตรงนี้เลย
โอ้ได้กลับมาเดี๋ยวนี้เพิ่งจะขึ้นครับนี่เพิ่งจะ
นะฮะ กลับมาไอคอนสยามเหมือนเดิม
สองทุ่ม
เขาจะขึ้นไปวัดอรุณแล้วก็สะพานพระรามแปด
อ๋อ โอ้ขึ้นไปนี่ครับ
ก็กลับลงมาเอเชียติก
ก็
แล้วก็กลับมาไอคอนสยามเหมือนเดิมก็จะได้สองชั่วโมงเต็ม
ครับครับ นี่ก็ถ่ายทอดสด ผ่าน TikTok
<laughs> นะ
นะอ่านี่
อ๋อผมผมทำ YouTube
เหรอ
ครับ
ยูทูบยังทำไม่เป็นพี่
อ๋อ
ทำยากไหมเดี๋ยวสอนบ้างดีเดียว
ก็ก็ยากอยู่ผมก็ให้เพื่อนสอนให้เพื่อนทำ
เหรอ ผมก็ยังเพิ่งเข้า สองได้สองอาทิตย์นี้เพื่อให้
อ๋อ
คุณครูเข้ามาผมวันไหนไม่มาดู TikTok ครับ TikTok ลุงประดิษฐ์นวดแผนไทย TikTok
เออ
ไอคอนสยาม TikTok ได้ TikTok โอเค ออกทั่วโลกครับ TikTok
อ๋อนี่เขาเป็น TikTok ครับ TikTok นี่
ไทยแลนด์ ไอคอน
<laughs> เยอะมากๆเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห
เวลา ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบนาฬิกา สองชั่วโมงจัดให้เต็มๆโอ้ TikTok ได้ที่บ้านครับทั่วประเทศทั่วราชอาณาจักรดูได้หมด
<laughs> สบายดีครับสบายดีครับเขยผู้ไทยมาอีกแล้วเขยผู้ไทยมาอีกแล้วมาเบิ่งมาชมเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่เด้อโอปูเล่น เรือใหญ่ของ เรือใหญ่ของไอคอนสยามเนี่ยท่านผู้ชมใหญ่มากๆสวยงามมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ ตอนนี้เขยผู้ไทยอยู่ไกลมากเลยอยู่เทิงท่าเลยท่านผู้ชมเทิงหาดเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ประเทศฝรั่งต่างชาติเดินผ่านไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ย เรือโอปูเล่นขอบสีชมพูนี่สวยงามมากๆใหญ่มากๆท่านผู้ชมห้าร้อยสามสิบคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ คนไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห ทางนี้ก็จะเป็นเรือโดยสารเด้อท่านผู้ชมเด้อเรือไฟฟ้า เรือโดยสารเรือไฟฟ้านี่ก็ใหญ่มากๆสวยงามมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โหดูดูดู เรือโดยสารนี่ ใหญ่จริงๆสวยงามจริงๆ เคยไทยจะให้เบิ่งเด้อโอปูเล่นขอบสีชมพู ใหญ่งามสวยงามมากๆ คือไทยจะให้ดูเรือดินเนอร์แบบสไตล์ใหม่ท่านผู้ชมนี่ขอบสี ขอบสีชมพูแขบเหลือง จะมีสีรุ้ง สีเขียวเป็นประกายรุ้งเด้อท่านผู้ชมเดินกำลังลอยแม่น้ำเจ้าพระยาลงไปเอเชียติกอยู่นะ แปลกหูแปลกตาใหม่มากๆ ทางนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่สี่ของไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเดิน ช่วงนี้เวลานี้ก็เดอะรัชชัวรี่ไว้กำลังลงมากำลังลอยมารับนักท่องเที่ยว อยู่ท่าเรือที่สี่ของไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเดิน ก็จะเห็นไกลๆแหน่เดี๋ยวเคยจะพาเขาไปเบิ่งไกลๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้เคยไทยเข้ามาใกล้ๆเลยเด้อท่านผู้ชมเดินมาเบิ่งเดอะรัชซัวรี่ไว้ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเดินเป็นขบวนแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อก็มีหลายหลายประเทศมาเที่ยวเรือ ดินเนอร์ประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โหเดินกันเยอะมากๆท่านผู้ชมเดินกันหลายอีหลี เจ็ดร้อยสิบคนเด้อท่านผู้ชมเด้อเด้อรัฐซัวรี่ไว้นะ โอ้โหเต็มเรือเต็มลำเลยท่านผู้ชม เยอะจริงๆ ทั้งนี้ก็จะมีชาวอินเดียยืนเล่นยืนคุยกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะมี มีมีมีเรือเรือโดยสารเด้อท่านผู้ชมเด้อทางนี้เนี่ย เป็นที่นั่งที่ที่รอเรือโดยสาร มาทางนี้ก็จะเห็นฝรั่งต่างชาติเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยฝรั่งต่างชาติกำลังทยอยเดินลงไปเป็นขบวนเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเยอะมากๆ โอ้โห <coughs> อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยว ก็มีหลายหลายประเทศเด้อท่านผู้ชมเดินมาเที่ยวเรือดินเนอร์ไทยนี่ เขาเจ้าก็จะล่องขึ้นไปวัดอรุณสะพานพระรามแปด ขึ้นไปทาง สะพานพระรามแปดแล้วก็กลับลงมาเอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเยอะมากๆหลายอีหลีเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มาแล้วก็พามาดูพี่น้องชาวต่างชาติขึ้นเรือครับ ก็ขึ้นเรือนำเที่ยวนะครับแล้วก็วนไปวนมาแล้วก็มาส่งที่นี่แหละครับ รอบสองสามรอบประมาณสองชั่วโมงก็กลับนะครับหรือว่าไปขึ้นที่สาทรหรือเปล่า
อันนี้ก็
ขึ้นที่ไหนพี่
นักท่องเที่ยว
มามาขึ้นนี่หรือเปล่า
ใช่ใช่กลับมาตรงนี้เลย
โอ้เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวนี้เพิ่งจะขึ้นครับนี่เพิ่งจะ
กลับมาไอคอนสยามเหมือนเดิม
สองทุ่ม
เขาจะขึ้นไปวัดอรุณแล้วก็สะพานพระรามแปด
อ๋อ โอ้ขึ้นไปถึงแล้ว
ก็กลับลงมาเอเชียติก
ก็
แล้วก็กลับมาไอคอนสยามเหมือนเดิมก็จะได้สองชั่วโมงเต็ม
ครับครับ นี่ก็ถ่ายทอดสด ผ่าน TikTok
<laughs> นะ
นะอ่านี่
อ๋อผมผมทำ YouTube
เหรอ
ครับ
ยูทูบยังทำไม่เป็นพี่
อ๋อ
ทำยากไหมได้สอนบ้างดิเดี๋ยว
ก็ก็ยากอยู่ผมก็ให้เพื่อนสอนให้เพื่อนทำ
เหรอ ผมก็ยังเพิ่งเข้า สองได้สองอาทิตย์นี้เพื่อให้
อ๋อ
คุณครูเขาว่าผมเพิ่งเรียนได้สามเดือนกว่าเอง
ครับ
ผมยังไม่เก่งด้านมือนี้แท้จริงก็อยากทำ YouTube
อ๋อ
เหมือนกับตาเตียงประเทศเรา
ครับ
นะพอตาเตียงพวกตาเสา
อ๋อเบาเตียง
เออเตียงทองผมก็ติดตามอยู่นะนี่ก็ขึ้นมาทั้งหกร้อยกว่าผมไม่ได้ติดตามนะ
อ่า ครับ
ผมก็อยากจะทำอยู่เดี๋ยวโอกาส
ต้องให้คนทำเป็นเขาตั้งให้
ครับ โอ้
แต่ผมก็ทำไม่เป็นเพื่อนเพื่อนทำให้
แต่ แต่แต่ได้เงินบ้างหรือยัง
ยัง
เหลือผมก็ยังไม่ได้
ผมก็พยายามอยู่
เออก็ ทำครับขอบคุณมากอาจจะมือใหม่มือใหม่เหมือนกันก็พยายามก็
<laughs> มือใหม่ครับมือใหม่ เออ
วันไหนไม่มาดู TikTok ครับ TikTok ลุงประดิษฐ์นวดแผนไทย TikTok
เออ อันนี้ก็จะ
TikTok นะครับเอา TikTok ดูได้เลยครับตอนนี้ TikTok ครับ
เห็นฝรั่งต่างชาติเดินเข้าไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ไอคอนสยาม TikTok ได้ TikTok โอเค ออกทั่วโลกครับ TikTok
อ๋อนี่เขาเป็น TikTok ครับ TikTok นี่
Thailand ลุงประดิษฐ์นวดแผนไทย TikTok
ก็แค่จะเป็นไอนิดหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ดู TikTok ได้นะครับวันไหนไม่ได้มาไอคอนดู
เยอะมากๆเลยท่านผู้ชมนะโอ้โห
TikTok ได้ครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบนาฬิกา สองชั่วโมงจัดให้เต็มๆดู TikTok ได้ที่บ้านครับทั่วประเทศทั่วราชอาณาจักรดูได้หมด เอา TikTok เราต้องโฆษณาดังๆเราเราเผยแผ่วัฒนธรรมไทยเราเรายิ้มสยามสยามดู TikTok ได้ครับจิ้มที่ TikTok เลยครับ TikTok ตัวดำๆงองอขาง แล้วก็ ลุงประดิษฐ์นวดแผนไทยดูแค่นั้นแล้วก็บอกต่อกันเลยครับ
วันนี้เขาเจ้าเดินกันเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม
ดูทุกวันครับยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาฬิกาครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายเลยโอเคเข้าดูได้มีหัวสั่นได้เลยดูได้เลยโอเค
ลายลี
บ๊ายบายครับ TikTok ครับ TikTok กล้องนี้ TikTok ดูทุกวันได้ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาฬิกาสองชั่วโมงจัดให้เต็มๆครับ
อ๋อนี่ไงพ่อใหญ่ TikTok เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่
วันไหนไม่ได้มา ไม่ต้องเหงา
<coughs> พ่อใหญ่ TikTok
ดูได้ครับ
ก็นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม
ดูในเรือก็ดูได้นะครับในเรือก็วนเดินเข้า TikTok แล้วก็ ค้นหาครับลุงประดิษฐ์นวดแผนไทยครับ ผมจะเข้ามาไว
เยอะมากๆเลยท่านผู้ชม อันนี้เขาจะมาเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เราจะให้เบิ่ง <laughs> ทำ TikTok
ดูทุกวันได้เลยครับดูในเรือก็ได้
เคยทำ YouTube แต่พ่อใหญ่เขาทำ TikTok
TikTok Thailand
TikTok Thailand
ไอคอนสยามถนนเจริญนครนะครับเขตคลองสานครับ มาครับสายสาย
<laughs> เขาเข้าใจปะเนาะฝรั่งต่างชาติ
ใหญ่ก็
The Luxury White นี่ก็จะสามสั้นเด้อท่านผู้ชมเดิน ก็รับจำนวนผู้โดยสารก็เจ็ดร้อยสิบคนเยอะมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวลงเรือใกล้จะหมดแล้วเรือแต่ฝรั่งต่างชาติอยู่ตรงอยู่ทั้งท้ายเด้อท่านผู้ชมเดิน ก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ อยู่บนเรือก็จะมีดนตรีสร้างสรรค์เด้อท่านผู้ชมเด้อสามารถม่วนได้สนุกได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
มันปันรถเยอะได้
คำใส่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้ข้าพเจ้าจะขอลาจบสำนี้ก่อนขอขอบคุณครับ